สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนทั้งเก่าทั้งใหม่ค่ะพี่น้อง โอ้ยบ่ได้ไป บ่ได้เฮ็ดคลิปลงคลิปอยู่สองมื้อค่ะพี่น้อง งานหลายเฮ็ดโอพร้อม เข้ามาบ้านก็บ่อยหลายบ่อยหลาย โอ้ยค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะมื้อนี้อั่น เข้ามาบ้านแล้วนอนพักผ่อนก็เลยเออคิดฮอดพี่น้องว่าดอกซั่นดอกว่าสองมื้อแล้วบ่ได้ลงคลิปคิดฮอดพี่น้อง ก็เลย หาเมนูง่ายๆค่ะพี่น้องตำหอยแครงค่ะพี่น้องตำซั่วหอยแครงแต่ว่า เส้นข้าวปุ้นน่ะอยู่ข้างล่างบ่ได้เอาลงไปซั่วนำค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะตำซั่วหอยแครง ผักสลัดแล้วก็ผักชีลาวค่ะพี่น้อง แบบพริกหน่อยนึง นั่นล่ะค่ะแล้วก็ เนี่ยสตอโรยสตอไปแล้วค่ะพี่น้องเนี่ย นะ แล้วก็ถั่ว ถั่วลันเตาบ่เออนี่ล่ะค่ะผักแก้มมาค่ะมา มากินนำกันค่ะพี่น้องก่อนอื่นในช่องยาย Saoyai channel ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องผู้ที่เขา เอ่อแวะเขามาเยี่ยมชมค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆถ้าตอบคอมเมนต์ช้าหรือว่าตามไปไอ้ ให้กำลังใจช้ากะขอโทษหลายๆค่ะพี่น้องกะสิพยายามตามไปค่ะพี่น้องนั่นล่ะค่ะมา แซ่บๆนำกัน อันดับแรกขอชิม อืมลืมให้พี่น้องเบิ่ง นี่เบิ่งค่ะพี่น้องสีสันเบิ่งดู พริกแห้งพริกแห้งยี่สิบเม็ดแล้วก็ พริกเอ่อสดเฮาแหมค่ะพริกดิบแหมค่ะ ห้าเม็ด แซ่บ อีพ่ออีแม่แซ่บ อืม ชอบ สตอ อืม ตำใส่แครอทพร้อม แซ่บ ฝรั่งเศสคอมฟิวอีกแล้วค่ะพี่น้อง เดือนหนึ่ง สิไปหาหมู่หาพวกก็ได้ นั่นล่ะค่ะเหตุผล ยาย Saoyai เป็นหยังคือมีแต่กินแต่กินแท้เฮ็ดงานมากินเฮ็ดงานมาละเมื่อยค่ะพี่น้องเมื่อยแล้วบ่บ่ใครอยากออกไปไสท่า บ่เหตุจำเป็นค่ะพี่น้องเหตุจำเป็นคือแบบว่าลางเทื่อแบบ มีงานวันเกิดวันเกิดมีงานอิหยังที่หมู่พวกเชิญไปกินข้าวอยู่บ้านน่ะไปค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าสิให้ออกไปช้อปปิ้งออกไปย่างเที่ยวนี่บ่ไปค่ะพี่น้องเพราะว่าเมื่อย แล้วอีกอย่างก็ ช่วงนี้เขาอยู่ฝรั่งเศสเขาห้ามออกจากบ้านนำอ้าวลวกหอยออกมามีแต่เนื้อหล่น หล่นออกจากเปลือก ฝรั่งเศสเขาห้ามออกจากบ้านนำค่ะพี่น้องแล้วก็ ช่วงที่ เฮาเฮ็ดงานมาเฮาเมื่อยเฮา อยากกินข้าวจั่งซี้กินข้าวแล้วเฮ็ดกับข้าวบ้านเฮากินแล้ว ก็นอนค่ะพี่น้องพักผ่อน เพื่อสิลุยงานมื้อใหม่จั่งซี้นะคะก็เลยแบบนี้ รอให้โอกาสดีๆอากาศดีๆค่ะพี่น้องแล้วก็สิออกไปไอ้ สวนใน สวนอยู่เมืองที่อยู่นี่งามๆค่ะพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งจักมื้อ เดี๋ยวให้เขาไอ้เลิกเคอร์ฟิวก่อนค่ะพี่น้อง เขาปิด ปิดหมด ยากลำบากโควิด หืม แซ่บ จับขึ้นมาคือมันจะเปลือกค่ะ แจ่วผักชีลาว ข้าวปุ้น แซ่บ เดี๋ยววันศุกร์ที่สองนี่ค่ะพี่น้อง วันศุกร์ที่สอง เด็กน้อยปิด โรงเรียนปิด รัฐบาลให้โรงเรียนไอ้เด็กน้อยปิดโรงเรียนปิดหมดเลยค่ะพี่น้องปิด สี่อาทิตย์ เดือนหนึ่ง เพราะว่า คนติดโควิดหลายค่ะพี่น้อง อยู่ฝรั่งเศส มื้อนี้เฮ็ดงาน สดๆร้อนๆ เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานเว้าให้ฟังว่าไอ้ เพื่อนร่วมงานนำกันนี่ค่ะติดโควิด ติดโควิดคนหนึ่ง บาดนี้ติดโควิดคนหนึ่งบาดนี้รถที่เขามานำกันไหมคะพี่น้องแบบเขาสิประหยัดเขาสิมานำกันนี่ถ้าเป็นทางผ่านจังซี่ไหมคะพี่น้องเขาสิขึ้นรถมานำกัน มื้อนี้มาเฮ็ดงานรอๆเอ้าบ่มาตั้งสี่คน พนักงานประจำเด้ค่ะหมู่เพื่อนร่วมงาน บัดนี้เขาโทรมา ลางานเขาบอกว่ามีคนหนึ่งที่มาในสี่คนน่ะ ในรถเดียวกันน่ะ ติดโควิดว่าซั่นเขาก็เลยหยุดกันทั้งสี่คนเลย โอ้ยบาดนี้ คิดหนักเลยบาดนี้ เฮาเฮ็ดงานข้างๆกันเฮ็ดงานมัน อยู่ในกลุ่มเดียวกันไหมคะ ย้านอยู่เด้นี่ สมพ่อแม่สังเกตเบิ่งหมู่ฝรั่งคนหนึ่ง ตั้งแต่ สามสี่ มื้อที่แล้ว มาเฮ็ดงานมื้อแรกเธอโอเคบ่ ฉันเมื่อย ฉันเมื่อยแหม ฉันเห็นหน้าตาเธอก็รู้แล้วว่าเธอเมื่อยฉันปวดเมื่อยฉันปวดเมื่อยไปหมดเลยธรรมดาคนเนี่ย ธรรมดาคนเนี่ยเขาสิ เป็นคนร่าเริงค่ะพี่น้องเป็นคนร่าเริงชอบเว้ากับเพื่อนฝูงยิ้มหัวเราะเว้าหยอกอิหยังซี้แต่ตั้งแต่ สามสี่ มื้อสังเกตเขาถามมาถามเขาว่าเธอโอเคบ่หน้าตาเธอเมื่อยนะบอกฉันเมื่อยบ่ใครยิ้มนั่งซื่อๆนั่งบ่ใครปากใครเว้าว่าซั่นบอกฉันเมื่อยว่าซั่นว่า มื้อนี้แจ็คแพ็คเอ่ออิหยังก็แจ็คพอตบ่แตก แจ็คพอตแตก ได้ข่าวว่าติดโควิดว่าซั่น อืม พากันตื่นหมดเสร็จแล้วบาดนี้ อืม แซ่บ กินไปคุยไปเนาะพี่น้อง อืม บัดนี้สี่คนพนักงานประจำบ่มา หลายกว่านั้นอยู่ค่ะ แต่ว่าคนที่รู้จักคือสี่คนที่รู้ๆ หือ ห้าคน ห้าคนที่รู้ๆบ่ได้มา บัดนี้มีแต่พนักงานประจำเลยค่ะ ห้าคนบ่ได้มาบัดนี้ เป็นจั่งใดงานมันมาหลาย แล้วเขาเอาเขา เขาโทรศัพท์เอิ้นพนักงานบ่ประจำแหมค่ะ คนเสริมแหมค่ะ เข้ามาเฮ็ด เฮ็ดหยังบ่เป็นบัดนี้ เราคนเก่าเรารู้จักงานแหมค่ะ อิ มันต้องเฮ็ดแบบใดจั่งซี้แหมค่ะ เฮ็ดหมดทุกอย่าง คนใหม่ก็อยู่ซื่อซื่ออยู่แบบเหมือนฉันไม่รู้อะ ประมาณเนี้ย ฉันไม่รู้ เราต้องเอามาประเคนเขาแหมค่ะ โอ้ เมื่อย มื้อนี้เมื่อยอีหลีค่ะพี่น้อง โทษค่ะพี่น้อง มื้อนี้โม้หลาย <laughs> โม้หลายจักหน่อย มีแนวมาเว้าสู่พี่น้องฟังแล้วหวะ <laughs> เอ้า อันนี้ฉันคือ มีแต่เปลือกค่ะ อืม เขาจะโม้หลายค่ะพี่น้อง เวลาก็หลายแล้ว ครับ ปัด คำใหญ่แต่คำนี่ สตอ เนื้อหอยแครงเขาหล่นออกจากตัว ดูดมือพร้อม เหลือแต่เนื้อหอยแล้วค่ะพี่น้อง เหลือแต่เนื้อหอยหล่น ออกจากเปลือกเขา แซ่บคักค่ะ แซ่บ เผ็ดพอดี อืม แซ่บ แบบ เกลี้ยง คาแต่โม้หลายพี่น้อง เวลาก็หลายแล้ว อืม คลิปนี้ฝากพี่พี่น้องไว้แค่นี้สักก่อนค่ะ ไว้พ้อกันคราวหน้าค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ